เจริญธรรมครับ ผมชื่อเด็กชายธรรมรุต วริศระครับ ขอรายงานข่าวโฮมแฮงวันบวรครับ เช้าวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บวร ราชธานีอโศก ยังคงมีบรรยากาศของวันบวรอย่างต่อเนื่อง แม้ก่อนวันบวรจะมีฝนตกหนัก แต่กิจกรรมและความเคลื่อนไหว การงานในชุมชน ยังคง ขับเคลื่อนเดินหน้าอยู่ตลอดเวลาครับ เพื่อพัฒนาคนและ พัฒนางานตามหลักมักมีองค์แปด เริ่มจากคุ้มบวร ชื่อประจำกลุ่มทองคำแพงแท้ แพ้แรงคนจน ไปโฮมแฮงช่วยกันปลูกกระชายที่สวนสองศูนย์สี่ สิกมาศเป็นหญิงเป็นแม่ฐานครับ มีสมณะข้าฟ้า และสิกมาศสิริพร เป็นที่ปรึกษากลุ่ม ส่วนคุ้มเฟสหนึ่ง ชื่อประจำกลุ่มชมพูทวีป และคุ้มตะวันออก ชื่อประจำกลุ่มมันม่วง ไปช่วยกันขนใบไม้จากถุงบิ๊กแบ็กใส่ต้นไม้ ที่ปลูกไว้ตลอดแนวถนนข้าวเหนียว ด้วยครูโรงเรียนอนุบาลตุกติ้ว ส่วนใหญ่อยู่คุ้มเฟสหนึ่ง ประจวบเหมาะกับวันที่ สิบหก เป็นวันเปิดเทอมวันแรก จึงจัดให้มีกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่ ที่ถนนข้าวเหนียว เด็กๆทำงานกับผู้ใหญ่ด้วยความคึกคัก สนุกสนานครับ มีสมณะหินจริง ไปให้ขวัญและกำลังใจครับ ส่วนคุ้มตะวันตกชื่อกลุ่มตะวันตกไม่ตกภพร่วมกับคุ้มเฟสสอง กลุ่มชีวิตวันใหม่ ช่วยกันล้างขิงที่ห้องปัวครับ โดยมีสมณะฟ้าไทย เป็นสมณะที่ปรึกษาครับ แม้ทุกคนจะมีฐานงานประจำ แต่วันบวรก็ก็มีประจำทุกวันจันทร์ วันบวรจึงกลายเป็นวันนัดพบกันที่สำคัญของแต่ละคุ้มสี สัปดาห์หน้า ผมจะมาเล่าต่อว่าวันบวรเราจะไปที่ไหนกันบ้างครับ เจริญธรรมสำนึกดีครับ
ข่าว วังจันทร์พฤกษามอบผลไม้ให้บ้านราช เช้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกา ที่บริเวณเฮือนหยังกิน บวรราชธานีอโศก มีญาติธรรมจากวังจันทร์พฤกษานำผลไม้มามอบให้ชาวบ้านราชค่ะ โดยคุณพงษ์พันธ์ปลื้มพัก และคุณปู้ขวัญพุทธไตรสุทธิ ญาติธรรมกลุ่มวังจันทร์พฤกษาได้ขับรถนำผลไม้จากอาวาสถานวังจันทร์พฤกษา จังหวัดจันทบุรี นำผลไม้มาแบ่งปันให้พี่น้องชาวบ้านราช ซึ่งผลไม้ทั้งหมดเป็นผลไม้ไร้สารพิษปลูกเอง โดยชาวอาวาสถานวังจันทร์พฤกษา จังหวัดจันทบุรี ผลไม้ที่ได้นำมา มีเงาะ มังคุด ลองกอง คละกันมาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ลัง ก่อนที่จะถึงบวรราชธานีอโศก ได้แวะแบ่งปันให้กับพี่น้องศรีษะอโศกด้วยส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็มุ่งตรงมาที่บวรราชธานีอโศก เมื่อลงผลไม้เรียบร้อยแล้ว ขากลับได้บรรทุกข้าวเปลือกจากโรงสีบุญคุณข้าว และปุ๋ยงอกงามจากโรงปุ๋ยพลังชีวิตกลับไปด้วยค่ะ สังคมสาธารณโภคีของชาวอโศก ที่เหมือนบ้านหลังใหญ่ กลุ่มไหนมีผลผลิตอะไรมากพอ ก็แบ่งปันกันภายในหมู่กลุ่มของพวกเราในเบื้องต้น และหากมีจำนวนมากเหลืออีก ก็ค่อยๆแบ่งปันสังคมในวงกว้างขึ้นตามลำดับ ให้กันมากน้อยตามปริมาณผลผลิตที่เรามีค่ะ นี่เป็นความอบอุ่นในสังคมสาธารณโภคี ผลของการปฏิบัติธรรมทฤษฎีมรรคมีองค์แปดขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนมีคุณ บุญมีค้ำ กิจกรรมมีผลเจริญ
ฝนตกตลอดทางครับ
จ้าจ้า ฝนตกตลอดทาง อุปสรรคไม่เยอะเลยเท่าไหร่เนาะ
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหานะ
โล่ง
ลองนะ เอาอะไรมาบ้างนะหนู
มีเงาะครับ
เออ
มีมังคุด แล้วก็มีลองกองมานิดหน่อย
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้หนีเดี๋ยวนี้
อันนี้มาจากวังจันทร์พฤกษาทั้งหมดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ที่มาลงเนี่ยจ้ะชาวสันติอโศกเขาเก็บมาให้ เขาไปเก็บกันเมื่อวานนี้
มีชาวชุมชนมา
ลา
ชาวชุมชนมาหกสิบคนเลยเมื่อวานเนี้ยเขา
ป่ะ
ลา
ไปเก็บกันหนึบหนับหนึบหนับเลย
นะ
ประมาณนั้นค่ะ
ตผลพืชพันธุ์เลี้ยงโลก ให้ผู้บริโภคสุขสันต์ ด้วยน้ำมือน้ำใจใครกัน ให้เราท่านได้อิ่มหนำสำราญ
เจริญธรรมครับ ผมเด็กชายปองเยี่ยมทัศโน ขอเสนอข่าวการเก็บผลผลิตของทีมกสิกรรมครับ ที่สวนกสิกรรมริมมูลฝั่งตะวันออก บวร ราชธานีอโศก ทีมกสิกรรมได้แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งปลูกแตงไทยไว้บริโภค ซึ่งบางทีก็เรียกสวนนี้กันเล่นๆว่า สวนตามบุญตามกรรม แปลงแตงไทยที่ได้รับการดูแลตามเหตุปัจจัย แต่ก็มีผลผลิตให้ผลเกินคาดหวังครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ฝนที่ตกหนักมาหลายวัน ไม่มีท่าทีจะหยุด น้ำจึงขังไปทั่วบริเวณ ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สิกขมาศผาแก้ว ชาวหินฟ้าผู้ดูแล ทีมกสิกรรมบ้านราชจึงได้นำพาชาวชุมชนไปช่วยกันเก็บแตงไทยหนีน้ำ การเก็บแตงไทยค่อนข้างจะลำบาก เพราะเพราะฝนตกตลอดเวลา ต้องเอารถไถไปช่วยลำเลียง แต่ทีมงานกสิกรรมกลับทำงานกันด้วยความเบิกบานร่าเริง ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายตลอดเวลา
สวนแตงแห่งเมืองอุบล
ส่วนผลผลิตนาข้าวของทีมศิษย์เก่าพ่อตูนทีกระพงจะรายงานต่อครับ
เจริญธรรมครับ ผมตูนธีรพงศ์ผมรักษาครับศิษย์เก่าจากศรีสาโศก วันนี้มารายงานการเก็บเกี่ยว ข้าว จากการที่เราได้มาใช้รถดำนะครับ โดยมีน้องๆเพื่อนๆศิษย์เก่าครับมาช่วยกันทำตอนนี้อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวยังเก็บเกี่ยวไม่หมดครับเลยยังสรุปไม่ได้ว่าจะได้เท่าไหร่ ขั้นตอนตอนนี้ก็คือ ใช้รถเกี่ยวแล้วก็ เอามาอบเราใช้วิธีอบครับเนื่องจากว่าตอนนี้ฝนตกเยอะ แล้วก็ตากยังไม่แห้งสักที ก็เลยใช้กระบวนการอบโดยใช้เครื่องอบ ลำไย เดิมเดิมใช้อบลำไยครับตอนนี้เปลี่ยนเอามาดัดแปลงอบข้าว เพื่อให้ง่ายต่อการ เก็บผลผลิต ก็โดยการที่เราเน้นเน้นใช้คนให้น้อยครับเน้นใช้คนให้น้อยใช้เทคโนโลยีให้เยอะขึ้นเพราะเดิมการตากบนลานเนี่ยต้องใช้คนเยอะมากแล้วก็ขอแรงชาวชุมชนมาเยอะมากตอนนี้ใช้คนแค่สองคนก็ทำงานได้แล้วครับ ทั้งอบ การกระบวนการอบก็คืออบจากความชื้น ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ให้ลงมาเหลือประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะเก็บได้แล้วครับทำให้ข้าวไม่เสียหาย เดิมก็ต้องใช้คนเยอะตอนนี้ใช้คนแค่สองคนทำงานได้เลยง่ายๆครับ ข้าวของเรา ยังบอกไม่ได้ว่าได้กี่ตัน <laughs> เดี๋ยวรอให้ให้หมดก่อนครับจะแจ้งอีกทีน่าจะสักอาทิตย์หน้าน่าจะหมดครับ